สวัสดีครับเอาละครับต้อนรับเข้าสู่ The Solo Thailand ครับ เช่นเคยครับแฟนๆ T-Sport นกตานียังทำหน้าที่เหมือนเดิมครับวันนี้มาดูคู่นี้ครับ โอ้โหอดีตทีมชาติไทยครับแต่ว่าแผ่นหลังนี่ยังหนาเลยครับ เสกสรรทับทองเสื้อสีเหลืองครับ เสกยุทธยาครับ ซุปเปอร์แบ็กอ่ะคุณเคอีกแล้วครับท่านส่งเข้าประกวดสู้กับทางด้านเทพพิทักษ์ โอสถนะครับเสื้อขาวซุปเปอร์แบ็ก ไปขานชื่อกรรมการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสมภพศรีประสมศรีครับภาสิทธิ์ศรีพิพัฒน์แล้วก็พานุวัฒน์ ศรัทธาธรรมครับ แม่ต้องบอกว่าอดีตทีมชาติกับนักล่าเดิมพันเลยครับซุปเปอร์แม็กนะครับซุปเปอร์แม็ก ดูเนื้อตัวนี่ใหญ่โตมโหฬารครับ จะตาช้างหรือเปล่านะครับ ลายยังมีไหมครับแม่ ไม่อึดจริงไม่แกร่งจริงหรือว่าไม่เหนียวจริงนี่กินประเภทพวกเดินสายบ่อยๆนี่ไม่ได้นะครับ ประสบการณ์เรื่องจิตใจนี่นิ่งกว่าเยอะ สมภพสมศรีครับพาสิทธิ์ศรีพิพัฒน์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พานุวัฒน์ศรัทธาธรรม ขอบคุณผู้ตัดสินด้วยนะครับ จากหลายๆองค์กรครับทำให้เกิด The Solo Thailand ขึ้น ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ T-Sport Channel Cool Sport เสื้อผ้าสวยๆครับ ข้อสำคัญมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมท่านอธิการแล้วก็ท่านรองอธิการครับ อยู่กับ The Solo Thailand นะครับ Strong Fight Kick เกมจริงของคนแกร่งจริง จะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับเสกสรรทับทอง อ้าวครับทักทายซ้ายลงตะข่ายครับ อดีตนักตะกร้อทีมชาติไทย ห่างหายไปนานครับ แม่ถ้าภาษาตะกร้อก็บวมฉุขึ้นเยอะเลยครับ เจอกับจอมเดินสายเทพพิทักษ์ ซุปเปอร์แม็กโอ้ยเตะออกครับ แผ่นหลังแกนี่เอาไม้หน้าสามฟาดไม่รู้จะหล่นหรือเปล่าครับ ใหญ่หนาจริงๆครับเสกสรร อ้าวครับ2แต้มยังไม่ได้แต้มจากการเสิร์ฟเลยครับ โอ้โห ต้องกดดันนะครับตั้งแต่ออกสตาร์ทครับ ปล่อยสบายๆยืดเยื้ออย่างนี้เดี๋ยวเด็กได้ใจครับ ซุปเปอร์แม็ก สาหายด้วยนะครับ แตะหยอดแล้วครับไม่ตกใจครับโต้คืน โยกทีมชาติครับ อ้าวแล้วครับคอออกหลังครับ <laughs> เตะไปมองทีมงานมองพี่เลี้ยงไปครับ เสกยุทธยา หน้าตาหล่อเหลาเหมือนพี่เสกโลโซแล้วครับแต่นี่เป็นเสกโซโล่ครับ เปิดดียกดีครับ แล้วก็แม่จะเปลี่ยนทิศครับ ซุปเปอร์แม็ก แจกแต้มให้เสกสรรบ้างครับ อ้าวครับยังอีกแล้วครับ ไม่ได้ดูเส้นครับ เสิร์ฟดีเปิดดีครับพามาครับซุปเปอร์แม็กแล้วก็คว่ำลงไป เรียบร้อยครับ ถึง5ไปก่อนแล้วครับซุปเปอร์แม็ก เทพพิทักษ์โอสถ ลองของรุ่นพี่เลยครับรองของทีมชาติไทยครับ ช่วงนี้ไปดูไฮไลท์สนุกๆครับ กลับมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ 5-2 ครับเทพพิทักษ์ ออกหลังครับ 3-5 ครับ นี่ครับกระโดดป้ายโอ้เรียบร้อยครับ ลงขวาครับ เสกยุทธยานั้นถนัดซ้ายครับ เก๋าไม่เก๋าไม่รู้ครับ ใส่รองเท้าสีน้ำตาลครับ ไม่ต้องซักเอาละครับ เอาผ่ามาได้ไหมข้ามไปครับป้ายคืนครับโอ้โห โดนยืดโดนเหยียดบ่อยๆครับ ยังพอได้โอ้ <laughs> หนักครับ ยืดตัวย้ายกายเหนื่อยหน่อยครับ ข้ามาคนเดียวเดอะ Solo Thailand นี่ถ้าไม่เหนียวจริงไม่เก่งจริงนี่กินกันยากนะครับ แล้วเจอจอมเดินสายด้วยเอาครับ เล่นทุกแมตช์ครับ เอาครับงัดขึ้นมาได้ป้ายไปยังเหนียวอยู่ครับมีโยก เสกว่าไงครับ เสกว่าไงอ้าวหลุดออกไปข้างครับ เตะทิ้งเตะขว้างไม่ได้นะครับเสียแล้วเสียเลยครับแต้ม เจอเด็กลองของซะแล้วครับ โอ้โหยังนิ่งอยู่กับ3นะครับยังไม่ขยับครับ โอ้โหฆ่าแล้วไม่ตายอ้าวครับป้ายคืนไปครับ ซ้าย2ครั้งแต่อ้าวฉีกขาไม่ออกซะแล้วครับ โอ้โหหุ่นนี่สูงยาวใหญ่เลยครับสเปคพี่เสิร์ฟเลยครับอย่างนี้ ข้ามมา ดูครับ ไม่กลัวครับโอ้ดูครับ อะไรก็ดีไปหมดครับซุปเปอร์แม็ก ถึง10แล้วครับ ชักยุ่งครับพี่เสกหยุดอยู่แค่3ครับ ยังไม่ถึงหลัก4ครับไปดูไฮไลท์ก่อนครับ เอาครับกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันครับ ยังไม่ถึงหลัก4ครับเสกยุทธยา ขานอย่างนี้มันแสลงหูเหลือเกินครับอีกแต้มเดียวเกม เรียบร้อยครับโอ้ ลุกขึ้นมานี่ยังไม่ได้โดนลูกเลยครับ 11-3 ครับจอดแค่หลัก3ครับไม่ถึงหลัก4ขึ้นมานี่ไม่ได้สัมผัสลูกเลยครับ ดูแกเดินมาครับพุงก็เพิ่มมาก่อนขาเลยครับ โอ้โห เจอเด็กลองของซะแล้วครับ ต้อนรับครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ The Solo Thailand ครับในเซตที่2จอดแค่หลัก3ครับเสกยุทธยาเอาละครับดู เซตที่2ครับ จะไปถึงหลัก4หลัก5หรือเปล่าโดนเลยมาก็โดนซ้ายเลยครับ โอ้โห ดูแล้วลำบากครับปกติแล้วเห็นหุ่นแล้วอุ่นใจครับอย่างนี้แต่ว่าดูท่าเดินแล้วก็ เหนื่อยแทนครับ เด็กไม่กลัวด้วยครับแล้วก็เสิร์ฟออกอีก โอ้โห นำก่อนครับ 2-0 หัวดีเบี้ยวอ้าวพามาเสกเอ้ย เอาหน่อยพี่เสก ดูซุปเปอร์แม็กครับโอ้ยได้ใจครับ โอ้โหไปไม่เป็นเหมือนกันครับ เจอเด็กเดินสายบ่อยๆนี่แม่จิตใจร่างกายมันต่างกันเยอะครับ อ้าวครับยังไม่กระเตื้องครับ จะลุ้นยังไงดีครับ เสิร์ฟติดฟาดออก แจกแต้มให้พี่บ้างครับ เกรงใจครับ เดี๋ยวจะไม่ถึงหลักสี่ครับ ไข่แตกครับ 1-4 อ้าวเสิร์ฟออกอีกแล้ว ไม่รู้จะวัดยังไงแล้วครับต้องเปลี่ยนแดนครับ กลับมาลุ้นกันต่อครับ ซุปเปอร์แม็กจอมเดินสายครับร่างกายเนื้อตัวนี่ เปรี้ยกว่าเยอะครับ เจออดีตทีมชาติไทยครับไม่สนครับดีกรีด้านหลังเป็นอย่างไรนาทีนี้ในสนามนั้นตัวต่อตัวครับ ไม่กดดันแล้วครับซุปเปอร์แม็ก เซตแรกแค่3เซตนี้ยังไง เหยียบครับโอ้เยี่ยมยอดครับ ต้องยอมรับลูกนี้ทีเด็ดเลยครับซุปเปอร์แม็ก โอ้โห6แต้มครับ เหนื่อยนะครับอย่างนี้เหนื่อยครับลุ้นเหนื่อยครับ อ้าวป้ายออกไปอีก เหมือนจะถอดใจหรือเปล่าครับแม่เจอน้องเข้าไปอย่างนี้ ดูชื่อนี้อาจจะตกใจครับอดีตทีมชาติไทยแต่ว่าบอลลงสนามคนละเรื่องครับ นี่ครับมารายการนี้ต้องแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับ เกมจริงของคนแกร่งจริง Strong Fight Kicks The Solo Thailand กรรมการเรียกครับ ต้องรอให้ขานแต้มก่อนครับ อาจจะรีบเช็คบินแล้วล่ะครับ มีทีเด็ดมาโชว์หรือเปล่าครับโอ้ดูครับเตะทิ้งเตะขว้างไปแล้วครับแม่ เสียงเชียร์เริ่มหดหายครับ ยิงนกตกปลาไปซะแล้วครับเสกยุทธยา ดีกรีทีมชาติไทยนี่เอาแขวนไว้ก่อนครับ ไปเรื่อยๆครับซุปเปอร์แม็กไม่เครียดแล้วครับสบายๆครับตุนไว้1เซต เซตนี้ก็นำเยอะครับ ต้องการแต้มนี้ครับเพื่อจะได้พัก ได้ไม่ได้ครับไปยังไงดีครับเหยียบ ไม่ตายต่างหากครับ ไม่ตายไม่ตายครับยังเหนียวครับซุปเปอร์แม็กโต้ให้พี่เล่นครับเอาครับ ครั้งที่3แต่หยอดครับมีเสียงเชียร์มาบ้างครับนี่แน่พี่ข้าไม่ตายผมจัดการให้พี่ เรียบร้อยครับ แต่เบรกไปก่อนครับ ย้อนไปดูอีกทีครับแต้มเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา สู้กัน 3-4 ครั้งครับ
เดี๋ยว ส่งมาก่อน ไม่รู้จักจำไม่ได้ อืม อืม ล้างใช่ไหม อืม อืม
เอาละครับกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันกันต่อนะครับ The Solo Thailand ครับ สถานการณ์นั้นยังตกที่นั่งลำบากครับเสกยุทธยา อีกแต้มเดียวเกม30อ้าวเสิร์ฟดีครับฉีกซ้ายมาสุดๆ แม่ จังหวะเข้าฝักเข้าฟอร์มนี่ก็ไม่เหลือเหมือนกันครับ อดีตเสือร้ายเก่าครับนักกีฬาทีมชาติไทย โอ้โหโชว์ครับอ้าวออกครับ โอ้ทิศทางดีครับออกไปนิดเดียวครับ ก็กล้าโชว์แล้วครับทางด้านของ ซุปเปอร์แม็ก ปิดบัญชีได้หรือเปล่าครับโอ้เรียบร้อยครับเหยียบลงไป จบข่าวครับ หยุดแค่5ครับ เก็บไป2เซตรวดครับสบายๆครับเทพพิทักษ์โอสถ ซุปเปอร์แม็กชนะไป2-0เซต11 10 11-3 แล้วก็ 11-5 ครับ เอาครับเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายพบกันสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ